เริ่มเรื่องโคอี้เป็นเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ที่ป่วยเป็นหลายโรคในเวลาเดียวกัน ทั้งโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ หอบหืด เบาหวาน แล้วก็ยังเป็นอัมพาตครึ่งท่อนล่าง แต่โคอี้ก็สามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี
แม่ถึงรู้ว่าหนูทำการบ้านแล้วใช่เก่งมากจ้ะ
วันวันหนึ่งเนี่ยโคอี้ต้องกินยาเยอะมาก โคอี้เรียนหนังสือที่บ้าน เธอเป็นเด็กเรียนดี และปีหน้าโคอี้ก็กำลังจะเข้ามหาลัย ช่วงนี้โคอี้ก็เลยใจจดใจจ่อกับการได้รับจดหมายตอบรับการสมัครที่เธอยื่นไป
พระเจ้าโคลอี้
โคอี้ไม่มี iPhone เป็นของตัวเอง และการใช้อินเทอร์เน็ตก็ต้องอยู่ในสายตาของแม่ตลอด ไดแอนแม่ของโคอี้ก็ดูแลเธอเป็นอย่างดี วันหนึ่งตอนที่โคอี้กำลังขโมยช็อกโกแลตเพื่อเก็บเอาไว้กิน เธอก็ไปเจอขวดยาแบบที่เธอกินอยู่ประจำ แต่ฉลากติดชื่อของแม่เอาไว้
ยาของแม่เหรอ
ทำให้โคอี้แปลกใจ แต่ไดแอนบอกว่านั่นเป็นชื่อของผู้รับยาต่างหาก เช้าวันถัดมาด้วยความสงสัย โคอี้เลยแอบขโมยขวดยามาดู ปรากฏว่าขวดยาเป็นชื่อของไดแอนจริงๆ แต่มีการเอาฉลากชื่อโคอี้มาแปะทับ หลังจากนั้นโคอี้ก็เริ่มไม่กินยา แล้วก็แอบลงมาใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับยา แต่อินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้ถูกต่อไว้ บังเอิญว่าไดแอนยังไม่นอนก็เลยเห็นทั้งหมด ตอนเช้าไดแอนโทรไปโวยวายเรื่องอินเทอร์เน็ตมีปัญหา ไดแอนถามโคอี้ว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหา โคอี้ก็เลยบอกไปตรงๆว่าเธอลงมาใช้อินเทอร์เน็ตตอนที่แม่หลับเพื่อหาข้อมูลไปซ่อมปรินเตอร์ โคอี้เริ่มสืบเรื่องยาอย่างต่อเนื่อง เธอแอบโทรศัพท์ไปที่ร้านขายยา แต่ก็ต้องรีบวางเพราะเป็นร้านประจำที่รู้จักกับแม่ หลังจากนั้นโคอี้ก็เลยสุ่มเบอร์โทรมั่วๆให้ปลายสายช่วย search Google ชื่อยาให้ ชื่อยาที่เธอให้ปลายสายช่วย search เนี่ยสรุปว่ามันเป็นยาที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือยาโรคหัวใจเนี่ยจะต้องเป็นเม็ดสีแดง แล้วยาที่โคลอี้กินอยู่เนี่ยมันคือยาอะไร
แกคืออะไรกันแน่
หลังจากนั้นโคอี้ก็วางแผนชวนแม่ออกไปดูหนังในตัวเมือง ตอนดูหนังโคอี้ก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ แล้วโคอี้ก็รีบแจ้นไปที่ร้านขายยาฝั่งตรงข้ามโรงหนัง โคอี้ต้องหลอกเภสัชว่ามันเป็นการเล่นเกมหาของจากคำใบ้ต่างๆ
มาเลยเฮ้คุณเอเบสโอ้พระเจ้าโคลอี้โอเคไหม
ซึ่งคำใบ้เนี่ยเกี่ยวกับยาของแม่ เภสัชบอกว่าไดแอนเนี่ยไม่ได้ซื้อยาไปกินเองนะ
ฉันว่ามันเป็นคำถามลวงนะทำไม
ในข้อมูลแจ้งว่าไดแอนซื้อยานี้ไปให้หมา
คำตอบที่เธอต้องการก็คือไรโดเคน
มันเป็นยาคลายกล้ามเนื้อ แคปซูลสีเขียวเทา ถ้าใช้กับคนเนี่ยจะทำให้ขาชาไม่มีความรู้สึก ไดแอนตามมาจนเจอแล้วฉีดบางอย่างจนโคอี้หมดสติไป ไดแอนรู้ว่าตอนนี้โคอี้กำลังสงสัยว่ายาที่โคอี้กินอยู่ทุกวันนี้มันมีบางอย่างผิดปกติ ไดแอนก็เลยหาวิธีจำกัดความเป็นอยู่ของโคอี้ซะ โดยการขังโคอี้ไว้ในห้องตลอดเวลา โคอี้ใจเด็ดมากหาทางออกจากห้องด้วยการปีนหน้าต่าง แต่แม่ไม่ได้ทำแค่นั้น ไดแอนตัดสายโทรศัพท์แล้วก็สายไฟลิฟต์ไฟฟ้าทิ้งด้วย แต่นั่นก็หยุดโคอี้ไม่ได้แล้ว แล้วโคอี้ก็ต้องประหลาดใจว่านิ้วเท้าของเธอเนี่ยยังขยับได้อยู่นี่หว่า โคอี้หนีออกจากบ้านมาขอความช่วยเหลือกับบุรุษไปรษณีย์ที่ขับรถผ่านมาทางนี้พอดี เป็นจังหวะเดียวกับที่ไดแอนขับรถกลับบ้านมา บุรุษไปรษณีย์ดีมาก ยืนยันไม่ยอมให้ไดแอนพาโคอี้กลับบ้าน
จะให้ไปโรงพยาบาลหรือว่าโรงพักอะ
โรงพัก
แต่จนแล้วจนรอดไดแอนออกอุบายจนบุรุษไปรษณีย์เผลอจากนั้นภาพก็ตัดไป โคอี้รู้สึกตัวมาอีกทีก็อยู่ในห้องใต้ดินเธอเจอจดหมายตอบรับจากมหาลัยในถังขยะแล้วก็ยังเจอหลักฐานอีกหลายอย่างเช่นรูปสมัยโคอี้ยังเด็กยืนยันว่าขาเธอเป็นปกติ ใบมรณบัตรที่เป็นชื่อของโคอี้เองแต่เสียชีวิตตอนมีอายุแค่สองชั่วโมงกว่าๆและก็ข่าวการลักพาตัวทารกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันสอง สรุปได้ว่าหลังจากไดแอนคลอดลูกไม่นานเนี่ยเด็กก็ไม่รอดเธอก็เลยขโมยเด็กอ่อนมาเป็นลูกของตัวเอง ไดแอนโรคจิตขั้นสุดเธอบอกว่าทุกอย่างที่เธอวางยาให้โคอี้ป่วยหรือการซ่อนใบตอบรับเพื่อไม่ให้โคอี้ไปไหนเนี่ยก็เพื่อที่จะได้ดูแลโคอี้ตลอดไปหลังจากโคอี้ไม่ยอมรับไดแอนไดแอนกลับเอาเครื่องยื้อชีวิตออกมาและยังเอาทินเนอร์ผสมกับอะไรสักอย่างเพื่อจะมาฉีดให้โคอี้ โคอี้ก็หนีเข้าไปล็อกตัวเองอยู่ในห้องเก็บยาจังหวะที่ไดแอนมาเปิดห้องเนี่ยด้วยความใจเด็ดโคอี้ซดยาฆ่าแมลงเพื่อหาทางหนีจากไดแอนอีกครั้งหนึ่ง
แม่ต้องการหนู
ซึ่งโคอี้น่าจะรู้สึกลึกๆอยู่แล้วว่าไดแอนไม่มีทางจะปล่อยให้เธอตายแน่ๆโคอี้ตื่นขึ้นมาอีกทีอยู่ที่โรงพยาบาลไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะขยับตัวเธอพยายามจะสื่อสารให้พยาบาลรู้แต่ไดแอนก็มาขัดจังหวะและเอาตัวโคอี้ออกมาจนได้
เดี๋ยวฉันมานะ
ก่อนที่ไดแอนจะพาโคอี้ออกมาจากโรงพยาบาลได้สำเร็จอ่ะพยาบาลก็มาเจอกระดาษที่โคอี้เขียนทิ้งไว้ พยาบาลก็เลยวอแจ้งว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นจนรปภ.ตามมาช่วยโคอี้ไว้ได้ทัน
เราจะกลับบ้านกัน
ภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นอีกเจ็ดปีโคอี้กลับมาเยี่ยมไดแอนที่ทัณฑสถานหญิง
หนูเดินเก่งขึ้นแล้ว
หลังจากที่โคอี้เล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวของเธอว่าลูกสาวเธอเนี่ยก็กำลังจะหัดเดินและหลานได้อยู่กับตายายแท้ๆมีความสุขแค่ไหน ก่อนจากกันน่ะโคอี้ไม่ลืมที่จะบอกรักและตอบแทนไดแอนอย่างที่ไดแอนได้เคยเลี้ยงดูเธอ
หนูรักแม่นะ อ้าปากกว้างๆ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ